สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็คำศรีพามาเลาะสวนครับพี่น้องเนาะ สวนอยู่ที่พักอาศัยเนาะ บ้านเอื้ออาทรครับพี่น้องเนาะบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองเนาะครับ อันนี้ก็เป็น สวนเกษตรเนาะสวนเกษตรของกลุ่ม เกษตร ชุมชนครับพี่น้องกลุ่มเกษตรชุมชนนะครับ เป็นของ ชาวชุมชนเนาะ พี่น้องบ้านเอื้ออาทรเนาะบ้านเอื้ออาทร2ครับพี่น้อง มีปลูกบักเขือครับพี่น้องบักเขือเพิ่นกำลังออกเนาะกำลังออกหน่วยกำลังออกหมากครับพี่น้องเนาะ หมากน้อยๆนะ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายต้นครับพี่น้อง มีข้าวโพดเนาะครับข้าวโพดเพิ่นก็ปลูกเนาะปลูกแซมๆกันไปเป็นสวนครัวทั่วไปนะพี่น้องเนาะ มีฟักเนาะฟักเพิ่นก็เฮ็ดโรงเรือนเนาะ เฮ็ดโรงเรือน ยังบ่มีหมากแล้วพี่น้องเนาะฟักเพิ่นก็มีหมากแล้วหมากใหญ่ครับหมากใหญ่ หมากใหญ่อยู่พี่น้อง หลายหมากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหมากฟักเนาะอันนี้คือบักเขือเนาะบักเขือพี่น้อง บักเขือเพิ่นก็ปลูกเนาะปลูกไปขายในชุมชนเนาะพี่น้องเนาะ อัน คำศรีเคยมาถามซื้ออยู่พี่น้องบ่พอขายเนาะบ่พอขาย บ่พอขายกันปลูกบักเขือบักเขือบักเขือบักพริกบ่พอขายพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ปลูกปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นโรงเห็ดครับพี่น้องเนาะโรงเห็ดเนาะ โรงเห็ดของ อันกลุ่มเกษตรเพิ่นเนาะ กลุ่มเกษตรเพิ่น เสียงรถดังพี่น้องเนาะเสียงรถดัง อันนี้เพิ่นปลูกกัน ปลูกสารพัดปลูกเนาะเพิ่นปลูกกระเจี๊ยบเนาะกระเจี๊ยบพี่น้อง กระเจี๊ยบเพิ่นกำลังเป็นหมากเนาะ กำลังเป็นหมาก เจี๊ยบ หมากดีหมากดก อันนี้เป็นมะเขือครับฝั่งนี้มะเขือเนาะมะเขือ เขือหลายเติบครับเพิ่นปลูกกันเนาะอันนี้ละมะเขือเพิ่นเก็บขายพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิไว้แล้วแต่ยังมีลูกอยู่ครับลูกเนาะ มีลูกแม่อยู่ คำศรีถ่ายติดถนนครับพี่น้องติดถนนข้างนอกเนาะเสียงดังนิดหน่อยครับพี่น้องขออภัยหลายๆด้านหลังเพิ่นจะเป็นอันต้นมะฮุ่งเนาะ ต้นมะฮุ่งแหน่ผักไทรก็มีครับ อันนี้เป็นต้นมะฮุ่งครับ อันนี้เป็นต้นมะเขือครับเพิ่นปลูกรุ่นใหม่เนาะมะเขือรุ่นใหม่กำลังงามพี่น้องเนาะ กำลังงามเลย กลุ่มชุมชนเกษตรเนาะเกษตรบางบัวทองเนาะ เพิ่นตั้งกลุ่มชุมชนเลยครับขายเก็บขายชุมชนครับพี่น้องเนาะ คำศรีมาซื้อนี่บ่ทันครับพี่น้องเนาะหมดก่อนเนาะ หมดก่อนขายดีนะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบปลอดสารเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบปลอดสาร อันนี้ก็เป็นบักแตงครับพี่น้องบักแตงเนาะบักแตงกำลังออกหน่วยเนาะกำลังออกหน่วย กำลังงามบักแตงข้างน้อยๆครับ ข้างน้อยๆเนาะของเพิ่นกำลังออกครับกำลังออกดอกออกหมากเนาะหมากก็สิบ่ใครเห็นแหน่มันมุดอยู่ข้างในพี่น้องหมากมันเนาะ มุดอยู่ข้างในหลบๆอยู่ข้างใน หมากมัน ก็ดอกดีครับดอกดีดอกดีดี ดอกหลายครับ บักแตงเนาะบักแตงข้างน้อยๆบักแตง เจ้าเอิ้นบักแตงหยังบักแตงข้างเนาะข้างน้อยเนาะบักแตงขี้ไก่บ้านเฮาเนาะ อันนี้คือบักแตงเนาะ ฝั่งนี้ก็บักเขือบักพริกเนาะปนกันไปเพิ่นปลูกสลับกันไปพี่น้องเนาะ สลับกันไป หลายอย่างครับหลายอย่างเลย ปลูกเข้ากันไปเนาะ บักนาวก็มีครับบักนาวเพิ่นกำลังปลูกกำลังงามครับ มะละกอก็มีครับ ในมันแก้วเนาะมันแก้วญี่ปุ่น มันแก้วญี่ปุ่นเพิ่นกำลังปลูกก็มีนะครับ กำลังปลูกใหม่ครับมันญี่ปุ่นเนาะ บักพริกพี่น้องบักพริกเนาะบักพริกดกดกครับพริกก็มีเนาะเพิ่นปลูกพริกไว้ พริกป่าใหญ่เลยครับ ดกดีครับพี่น้อง กำลังเป็นหมากเนาะหมากขาว กำลังงาม ข้างในก็เป็นฟักทองครับ ชะอมก็งามครับพี่น้อง ชะอมก็งาม อันนี้เพิ่นปลูกผักครับพี่น้องปลูกผักกาดเนาะผักกาดเขียว